หมายความว่าทุเรียนในตอนนี้มันยังไม่แก่ มันยังเอาไม่ได้ เนาะมันมันก็ต้องรอเวลาปลายเมษานี่แหละถึงจะได้เปอร์เซ็นต์แป้งโอเคตอนนี้ถามว่าล้งอยากได้ไหมผู้ประกอบการอยากได้ทุเรียนแก่แต่ไม่มีทุเรียนแก่ ก็เลยทำให้เกิดการปั่นปั่นกันว่านี่แหละเจ้าหน้าที่ตรวจเข้มนี่แหละที่ทำให้ทุเรียนราคาตก อ่าไปโทษเจ้าหน้าที่คือโทษใครไม่ได้ทุเรียนมันไม่แก่ไปโทษเจ้าหน้าที่ตรวจเข้ม ทำให้ราคาตกจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตอนนี้ล้งอยากได้ทุเรียนแก่นะคะผู้ประกอบการที่ส่งออก ถ้าอยากได้ทุเรียนแก่ อ่าแต่ไม่มีทุเรียนมันยังไม่แก่นะคะแล้วบางล้งเขาก็ต้องหยุด หยุดซื้อเพราะไม่มีของ อ่าก็เกิดการปั่นปั่นราคากันเฮ้ยล้งปิดนะราคาจะต้องลงกว่านี้อีกนะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เกษตรกรที่ไม่ได้รู้ข่าวสารไม่ได้รู้อะไรก็อุ้ยตัดรีบตัดรีบตัดตัดออกมาแต่ทุเรียนมันไม่ได้ไงเปอร์เซ็นต์แป้งมันไม่ได้ พอเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ได้ไปที่ล้งล้งก็ไม่ซื้อ ใช่ไหมคะล้งไม่ซื้อก็เอาออกมาขายข้างนอก เมื่อวานทางท่านนายกอบต.ตะพงก็ไล่จับ มีทุเรียนอ่อนเข้ามาขายในตลาดนายกก็ดูทุเรียนเป็นเนาะก็หยิบทุเรียนเสร็จแล้วบอกเลยว่า ให้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอไปตรวจแป้ง บอกว่าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะคะนายกบอก ถ้าอยู่ในแผงของอบต.ตะพงนะคะให้โอกาส ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งคือไม่ให้ขายเลยให้ออกและส่วนรถเล่ที่เข้ามานี่เขาไล่ออกเลยเขาไม่ให้ไม่ให้ขายของ เพราะว่ามันก็จะไป เวรกรรมมันก็จะไปตกกับผู้บริโภคนะที่จะได้กินทุเรียนที่ไม่อร่อยกินทุเรียนอ่อน อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะในเรื่องของราคายังไงมันก็ไม่ไม่ได้ลงไปถึงขนาดนั้นไม่ได้ถูกถูกถึงขนาดที่ว่าจะต้อง เอ่อลงแบบฮวบฮาบขนาดนั้นแต่ตอนนี้สถานการณ์การส่งออกเนี่ยทางจีนเนี่ยเขาปิด นะคะช่วงสงกรานต์เนี่ยเขาปิดแล้วก็ประเด็นก็คือเจอโควิดติดไปกับทุเรียน นะคะซึ่งมาตรการ จี เอ พี plus จี เอ็ม พี plus เนี่ยเราพยายามเน้นเกษตรกรตลอดเน้นเกษตรกรเน้นผู้ประกอบการ ว่าทำยังไงให้ ไม่มีเชื้อโควิดปนเปื้อนไปกับทุเรียนแล้วก็ปนปนเปื้อนไปกับบรรจุภัณฑ์ นะคะก็เป็นข้อข้อ ที่ทางประเทศปลายทางผู้ค้าปลายทางเขาตรวจเข้มเขาตรวจเจอเนี่ยเขาก็ต้อง ไม่ไม่อนุญาตให้นำเข้าแล้วก็จะตรวจเข้มมากขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีก นะคะในเรื่องของการตรวจหาเชื้อโควิด อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บางด่านก็ปิด พอคนของเขาติดเชื้อเขาปิดด่านเลย นะคะแล้วก็ตรวจเข้มก็ทำให้กระบวนการขนส่งเนี่ยมันไปได้ช้า นะคะทั้งทั้งทางทางบกที่ยิ่งช้าอย่างเลยเพราะด่านบางด่านปิดก็ต้องย้ายสถานที่กัน